สวัสดีครับ1นาทีจากสิ่งที่ได้จากการอ่านพระคัมภีร์จบใน1ปีกับจอนประจำวันที่2พฤษภาคมพระธรรม1พงศ์กษัตริย์บทที่12 13ตอนนี้โซโลมอนลูกของโซโลมอนขึ้นครองราชย์เรโหโบอัมเรโหโบอัมพอขึ้นครองราชย์ปุ๊บประชาชนก็มาขอให้ช่วยลดภาษีลดการเกณฑ์แรงงานพูดง่ายๆว่าลดภาระของประชากรหน่อยเรโหโบอัมก็ขอเวลาคิด3วันแล้วเรโหโบอัมก็ไปปรึกษากับผู้อาวุโสอดีตที่ปรึกษาของคุณพ่อกษัตริย์โซโลมอนพอปรึกษาไปบอกว่าดีเห็นชอบที่จะลดกำลังลดภาระให้กับประชาชนแต่เรโหโบอัมไปปรึกษากับเพื่อนๆรุ่นเดียวกันบอกว่าอย่าเลยเพิ่มโทษเพิ่มภาระให้หนักมากยิ่งขึ้นเรโหโบอัมเห็นชอบและนั่นคือที่มาของการแตกหักและแยกออกเป็น2แผ่นดินระหว่างส่วนเหนือกับส่วนใต้น้องครับการฟังคำปรึกษาวินิจฉัยให้ดีถึงผลกระทบด้วยนั่นคือ1นาทีสวัสดีครับ